ผ่านไปผ่านมาครับเพิ่งมาเจอตัวจริงๆครับ พรกินรี เอ่อรถน่าสิปี สองพันยี่สิบสอง นี่นะครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับพี่เขาไปแล้วครับพี่เพิ่น เอ่อไปธุระครับผมก็เลยบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลยมา ขออนุญาตถ่ายคลิปเพิ่น รถปีนี้ครับสองพันยี่สิบสองครับใหม่ๆเลยพี่เพิ่นลุยหน้าปังไปแล้วครับ หน้าปังก็บ่ได้หลายครับ <laughs> รถหลาย ได้ลอง จูนปรับจูนไปแล้วครับ หน้าปัง ครับลืมทักทาย ก่อนอื่นก็ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มีโอกาสครับเดี๋ยวมาเบิ่งพรกินรีครับ พี เค อาร์ ครับพรกินรีการช่าง สองพันยี่สิบสอง นะครับ โตเป็นเป็นลูกเด่นแพ้วเผาครับพรกินรี แล้วแต่ไผมากครับ เอ่อ มื้อนี้ก็สิ พามาเบิ่งได้ลงรายละเอียดครับพามาเบิ่งจุดที่มัน แปลกหูแปลกตาเฮาสำสำหรับ การหูจักรถเกี่ยวครับ เริ่มจากปากก่อนเลยครับ เบิ่งคันชักของพรกินรีครับ อ่า เป็นคันชักแบบโยกขวางครับ นะครับ ส่วนกำลังก็สิเป็นเผาครับ นะครับเป็นย่อยกากบาทมากครับ นะครับเห็นปะ ย้อนแสงนะ นี่ครับใส่โซ่ลากมากครับพี่โซ่ลากครับพี่ครับ โซ่ตัวบนครับ มีค่ายข้อ เอ่อแล้วก็มีหนาคาด หนาคาดซังครับ นะครับ หนาคาดซังเกินปากนะครับ เอ่อมอเตอร์สตาร์ทตัวบนก็เป็นค่ายข้อครับ เบิ่งคร่าวๆครับการลักษณะ รูปโฉมรถครับ แต่ละอู่กับมีลูกเหรียญแพ้วๆครับแตกต่างกันตัวนี้ครับพูดแปลกหูแปลกตาแห้งครับ แค่เป็นของ ขยาป่าวะ เค วาย บี ครับ นะครับแค่คอนโทรล นะครับช่วงล่างก็สิ โล่งๆเลยครับ บ่มีบังคงบังโคลนเลยครับ บ่ฮู้สิเว้าหยังครับ เบิ่งเบิ่งกันไปครับ พี่เพิ่นลุยหน้าปังไปแล้วครับ เอ่อเบิ่งตุ๊กตาครับเบิ่ง วินไทย นี่แหละครับผมมักแต่ โอ้มืดแห้งครับ มืดมืด อ่าไฟวิน สิเป็นหน้าปิดเลยครับ เป็นเหล็กรอปิดหน้าไฟวินไว้เลยครับ เป็นเหล็กรอเลยครับบ่แม่นเหล็กสร้างขึ้นได้ครับ โอ้ลูกน้องหลาย เบิ่งครับวิน วินตัวใหญ่เลยครับ วินน่าสิเบอร์ เบอร์เบอร์เบอร์ไหนวะผมบ่แน่ใจ วินวินวินขับปั๊มนะวินตัวใหญ่ครับ ขับปั๊ม วินถ่ายเครื่องไปลากปั๊มครับ บ่แน่ใจครับตัวนี้ก็บ่แน่ใจครับเบิ่งแต่ละอย่างครับ เขาสิมีลูกเล่นของเขาครับ ตัวล็อกเขาครับเห็นปะ อู้คือมืดแต่วะ มันจะเป็นเดือยครับเป็นเดือยล็อกล็อกวินครับ ถามว่าโล่งบ่ก็ เอาความเรียบร้อยครับเนียบครับเรื่องเก็บความเรียบร้อย ลูกผสมระหว่างลูกเอ่อรถเกษตรเลยครับนี่ครับ เก็บเนียบๆนี่ครับ แต่คันสไตล์รถอูหลายๆอูบ่ได้กล่าวถึงกับกสิโล่งครับ ปั๊มนี่ระยะปั๊มกับระยะวางเครื่องนี่สิโล่งเลยครับ ตัวนี้สิมาแบบมิดชิดเลยครับของพรกินรี เบิ่งถ่ายครับเบิ่งตูด อู้กล้องผมก็บ่ค่อยดีครับมืดๆย้อนแสงนำแน่ครับ หัวหน้าเพิ่นครับหัวหน้าเพิ่นเฝ้ารถอยู่ <laughs> ตัวเดินก็ ของไฮดาครับ นี่ครับ พี เค อาร์ สเตอร์นี่ก็ตีเป็นของพรกินรีเลยครับ โอ้ยมืดมืดมืด เลเวล พี เค อาร์ Dream โฟ เลเวลอ๋อระดับน้ำมันครับ อืม โอ้ยมืดมืด นะครับเบิ่งครับ ระยะการวางเครื่องกับวางปั๊มครับ ชิดๆให้ครับ <laughs> เบียดเบียดเลยแหละครับ เรื่อง service จังหวะกันครับ ล้อนำล้อนำ ล้อนำนาซี สิบ ประมาณสิบแปดสิบเก้าครับ บ่เห็นครับ โอ้เหมือดหลาย พอครับ พี่เพิ่นจัดมาเงินสดครับ คันนี้ ปีนี้เองครับเพิ่งลงเกี่ยวเลยครับเพิ่งลงหน้าปังเลยนะครับ ท่อนี่ ท่อหนาได้วะ ยังไงเลย เบิ่งมือผมครับ ท่อหนาสิมีหนาแปดนะครับ ดีบ่ดีหนาสิบนะครับ ท่อปล่อยเขา จักสิว่าหยังแล้วครับ รถก็ยังใหม่ จักสิ อ่า ติชมหม้องใดครับ จริงๆแล้วลูกเล่นของแต่ละค่ายแต่ละอู่มันก็มีข้อดีข้อ อ่า แตกต่างกันไปครับ อยู่ที่คนอีหลีครับ อยู่ที่เจ้าของครับ มักอู่ใดมักค่ายใดครับ คือจั่งซี้ครับ ลูกสางนี่ปรับได้เลยครับ ปรับขึ้นลง ปรับสูงต่ำได้ อืม ระบบก็คล้ายๆกันครับ รถอู่ ครับ กล่องคือเป็นสีมืดๆเนาะ ตึงเปี้ยเลยสายพาน ปอกแป๊ก ตัด ตัดดิน โซ่สี่สิบห้าครับ ที่มันถอดสายพานนะครับ ตัวนี้สายพานดึงขี้รีบครับ ดึงขี้รีบออกมา จาก อ่า ตะแกรงครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปเข้าตู้ใหม่ครับ พี่มันบอกว่าบ่มีเลยครับ ลูกเตะนี่ครับ เป็นเหล็กกดสายพานซื่อๆครับ สายพานขับตู้ เอ่อ ห้าเซนครับ สายพานขับปั๊มหกเซนครับ มืดมืดยังบ่เห็นเลย เบิ่งวิธีการเข้าเหล็กครับ นี่ครับ เป็นทุกโต๊ะครับ เข้าเหล็ก คล้ายๆจิ๊กซอว์ครับ เจาะรูบาครับ แล้วก็วางเหล็กลงครับ แบบนี้สิดีครับ ป้องกันการแตกร้าวได้ดีครับ อยู่ที่คนมักอีหลีครับ มักไผมักมันเนาะ อืม สั่งกดสายพานตู้ ก็ยังสั่งด้วย อ่า แมนนวลอยู่ครับ นี่ครับ กดสายพานตู้ ท้ายด้านหลังนี่ <laughs> มืดนะครับ ครับ ตัวเดินใหม่ครับ เป็นตัวเดินให้ดาบ หัวหน้าอยู่บ่หันเข้าใกล้ครับ หัวหน้านอนเฝ้าอยู่ เบิ่งครับหมอกอง แบบใหญ่ กองสาใจแห้ง บ่ได้ขอพี่เพิ่นขึ้นด้านบนครับ ปากข้อนี่ ปากข้อนี่สั่นแห้งครับ เบิ่งครับระยะระยะปากข้อครับ นี่ก็คือเป็นสไตล์ของพรกินรีนะครับ ข้อสั่นครับ เบิ่งเต็มครับ หน้าเกี่ยวหน้าที่สามเมตรครับ อืมเมตรสองเมตรหน้าที่สามเมตรได้ครับนี่ครับ เบิ่งกันเต็มกันครับผม พี่มันไปธุระครับผมเลย ขอถ่ายคลิปกับพี่เพิ่นครับ พี่เพิ่นให้ข้อมูลหลายเติบครับ การเกี่ยวเป็นจั่งใด ได้นั่งคุยกับเพิ่นโดนเติบครับ อืม เบิ่งคร่าวๆครับ พาเบิ่งรอบรถจั่งซี้ล่ะครับ <laughs> ผมก็บ่ได้รู้ หลายครับบ่ได้ สันทัดปานใดครับ อ่า ท่อนี่สิประมาณท่อท่อห้าครับ ท่อดึงเอ่อ เข้าขึ้นอุ้มครับ ประมาณท่อหน้าห้าครับ ตัวกรองน้ำมัน ดีเซล นั่นแถวอ๋อมัน มันลากสายพานจากทางพุ่นมาครับ ลากสายพานดึงเข้าอ่า ดึงเข้าจาก จากจาก เออมันเป็นสายพานดึงดึงฝั่งพุ่นครับ ดึงฝั่งซ้ายแล้วก็จั่งสิมาลากตัวนี้ครับ นะครับลากตัวนี้ขึ้นไปหาตัวพุ่นครับ นะครับ แล้วแต่ครับแล้วแต่มักไผมักมันครับ อืม อุ้มอยู่ที่ประมาณสองตัน สองตันครึ่งครับ นี่ปรับได้ครับตูด พรกินรีการช่างนี่ครับรางวัลใบประกาศเกียรติคุณครับ อืม สวยครับสวยในรูปแบบของ อ่าพรกินรีนี่ครับ เครื่องเป็นเครื่องเจไฟครับ ครับผม บ่มีหยังเว้าสู่ฟังหลายแล้วครับอ่า ตัวนี้เป็นถังหยัง อ๋อถังไฮดรอลิกสีม่วงนะถังไฮดรอลิกครับสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมูครับ อ่า ดึงเข่า ดึงเข่าออกครับ ดึงเข่าไปหา ท่อปล่อยเข่าครับใส่โซ่ครับ โซ่ลากจากร่องสายพานมากครับนี่ครับสเตอร์ ด้านล่างน่าจะเป็นหม้อออยครับด้านบนน่าจะเป็นหม้อน้ำ ครับผมฝากเอาไว้ครับคันไผมักคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม แนะนำติชมได้ครับ คันมีสาระดีๆเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง อาจสิมีแหน่บ่มีแหน่ครับสาระ <laughs> เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆจากลากันด้วย นี่ครับ พอร์ตวินนารีสวยๆ สำหรับคลิปนี้เราคำว่าสวัสดีครับผม